เธอจำได้หรือเปล่า
สวนสัตว์เจียงใหม่จัดกิจกรรมในวันเกิดครบรอบ 4 ปี แพนด้า Lin Ping ขวัญใจของคนไทยทั่วประเทศ วันที่ 27 พฤษภาคม ในชื่องาน มหัศจรรย์ 4 ปี กับที่สุดของ Lin Ping โดยมีคณะผู้บริหารขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย คณะกงสุลประเทศจีน แฟนคลับ Lin Ping และคณะสื่อมวลชนมาร่วมกันเป็นอย่างนักครับ
ก้าวมาขั้นสุดท้าย ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักกัน
นะครับคนรักแพนด้าทุกท่านที่ได้มา ร่วมงาน นะครับ4 ปีของ Lin Ping ในวันนี้นะครับกับผมในนามขององค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เกิดครบรอบ 4 ปีของ Lin Ping ในปีนี้ภายใต้ชื่องานว่ามหัศจรรย์ 4 ปีกับที่สุดของ Lin Ping นะฮะซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม 2556 ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 9 มิถุนายน 2556 และทั้งอยู่ทางบ้านทั้งอยู่ที่นี่นะครับได้ร่วมกันเขียนข้อความเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อ Lin Ping ครับผมลงบนผืนผ้าเพื่ออวยพรให้แก่ Lin Ping ด้วยนะครับ
กิจกรรมในวันนี้มีอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะการจัดนิทรรศการ บอกเล่าความเป็นมาของแพนด้า Lin Ping ตั้งแต่แรกเกิด จนเข้าสู่วัยสาวบัดเดี๋ยวนี้ ผ่านข้อความและภาพถ่ายเก้าเรื่องราว โดยจะจัดระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันที่ 9 มิถุนายน ขอเชิญชวนท่านผู้ชม มาแอ่วสวนสัตว์เจียงใหม่ ส่งกำลังใจให้กับแพนด้าสาว Lin Ping ก่อนไปประเทศจีนในวันที่ 12 ตุลาคมปลายปีนี้ เพื่อเดินทางไปเลือกคู่ชีวิตโดยครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็มีการจัดวันเกิดของ Lin Ping นะครับครบ 4 ปีนะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาชมแล้วก็มาให้กำลังใจแล้วก็อยากให้มาเขียนไปรษณียบัตรนะครับอวยพรให้กับ Lin Ping นะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนกระทั่งถึง วันที่ 12นะก่อนที่ Lin Ping จะกลับนะครับขึ้นมานะครับอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับประชาชนชาวไทยนะครับ มาร่วมกันเฉลิมฉลอง แล้วก็ร่วมกันส่งท้ายก่อนที่ Lin Ping จะกลับไปหาคู่นะครับ ก่อน 12 ตุลานี้นะครับ
หนูรักแพนด้า รักแพนด้า เสียงอะไรอ่ะ
น้องโอวานะครับ
ขอบคุณค่ะ